พี่น้องจ๋าในที่สุดอิ๋วก็มาพ้อ นี่อันคอนที่สองเลยอิ๋วสิพาพี่น้องไปเอาคอนแรกก่อนอยู่ทั้งหน้าอุ้ยงามคักจ้าป๊าดพี่น้องจ๋าอยู่ท้องฟ้าพุ่นเดี๋ยวอิ๋วสิพาพี่น้องไปเอาอู้สิเอาจังไหนก่อนป๊าดงามคักพี่น้องจ้าสะอ่อนสวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเนาะจะมาหาเก็บเห็ดพี่น้องจ้ามื้อนี้เห็ดนางฟ้านางลมจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเดนมาร์กเนาะพี่น้องจ้าอยู่ข้างทางอิ๋วต้องฟ้าวเก็บเพราะว่านั่นคนยางผ่านไปผ่านมาอิ๋วก็อยากอายเพื่อนน้องมานั่งเว้าอยู่นี่ผู้เดียวพี่น้องจ้ามาเก็บเห็ดน้ำอิ๋วอันนี้เป็นเห็ดอันนางฟ้าเนาะพี่น้องจ้าอันช่อนี่งามงามเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใกล้ๆจ้ะเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้เป็นเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็เป็นต้นโอ๊กต้นโอ๊กเก่าที่เพิ่นนั่นเพิ่นนั่นล่มโดนแล้วเนาะเพิ่นกำลังสิพากันเปื่อยกะเฮ็ดกะมาจัดการเพิ่นอัน <coughs> สิพามาเบิ่งทั้งพี่พี่น้องจ๋าทั้งพี่ก็เป็นนั่นเห็ดนางรมคือกันเนาะแต่ว่านี่คือคักแล้วจ้ะก็มีมื้อนี้อิ๋วก็บ่ได้เอามีดมาคือเก่าพี่น้องจ๋าความพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จก็อยู่หันเนาะอิ๋วอันย่างมาพ้อนี่จ้ะอยู่ใกล้อยู่อันข้างหนทางเลยอิ๋วกำลังเก็บเห็ดอยู่อันมีผู้หนึงเพิ่นมาขอถ่ายรูปอิ๋วกะเอาถ่ายจ้ะเพิ่นมาขอถ่ายเอารูปเห็ดเนาะอิ๋วก็จักสิว่าจังใดกะมาพี่น้องจ๋ามาเก็บเห็ดน้ำกันข้างทางนั่นมาอีกแล้วคนโอ้ตายตายตายโอ้คนมายางหลายหลายพูน่ะเห็ดนางฟ้าพี่น้องจ๋าดอกกำลังงามพี่ดอกหนึ่งใกล้ๆกันป๊าดงามคักสะอ่อนป๊าดอุ้ยอ้ายตกลงไปแล้วนี่อีกช่อหนึ่งจ้ะงามคักพี่น้องจ้ะเบิ่งดูพูนะตกลงมานี่นี่อีกช่อหนึ่งพี่น้องจ้าอันทางเพิ่นมองเก็บเห็ดกะคอยคักเนาะอยู่ก็ได้บ่รู้สิอันว่างกองจังใดกะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเก็บแบบนี้เลยเนาะว้าย จ้ะ งามคัก ช่อน้อยๆนึงอยู่นี่จ้ะ พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้าความมันพยายามอยู่ใส่ความสำเร็จอยู่เช่นเนาะจ้ะอยู่กับมาพออีกแล้วอีกต้นนึงอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าพี่น้องจ๋าคนยางผ่านไปผ่านมาแห้งบาดนี้อิวก็สิเก็บอย่างเดียวเนาะจ้ะอิวสิซอยจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสูงปานใดเนาะ เอาถึงพอดี อืมเห็ดดอกใหญ่แห้ง ดอกใหญ่ดอกอวบแห้งพี่น้องจ๋า ดอกนี้ดอกสุดท้ายก็เอาว่าถึงแล้วจ้ะนี่ก็สิได้ซอยเอา โอ้ยหัก โอ๊ย เอา โอ้ย เจ้าก็ได้ แตกเบิด ไม่ก็ล่นปอกลงมาใส่หัวพอดี ก็เจ็บอยู่เด้อล่ะ อืมโอ้ เออ สิบ่ได้เอาเสียมมาสวกเอาบ่นี่ เบิ่งช่อนี้จ้ะพี่น้องจ้างามคัก มีอีกช่อหนึ่งพี่น้องจ้าคือแบบว่าเกินความสามารถอีวิลีก็ต้องปล่อยเพิ่นไปเนาะ เสียดายคัก พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เต็มกระตาคือเก่าเนาะความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หันเนาะอีอ้วนต้องบอกว่าอิวต้องใส่คำนี้เปลืองอีหลีคืออิวย่างหาอ่าเห็ด หลายหม่องคักพี่น้องจ๋าหลายป่าคักมาป่านี่ป่ามหัศจรรย์อิวคือเก่าก็คือหมานคือเก่าพี่น้องจ๋าแต่ว่าอยู่ไกลหนทางคักกะเนาะบ่เป็นตะม่วนปานใดแต่ว่าเห็ดก็งามคือเก่าจ้ะมาพี่น้องจ๋ามาอันเข้าครัวกับอิวมื้อนี้มาเบิ่งว่าอิวสิพาพี่น้องเฮ็ดเมนูหยังเนาะมื้อนี้กะเนาะคือจังว่ากะอยู่ไกลทางอยู่ไกลหนทางกะบ่ค่อยมีสมาธิในการอันคุยกับพี่น้องเฮ็ดคลิปปานใดแต่ว่าพี่น้องจ๋าเห็ดงามคือเก่าจ้ะไปพี่น้องจ๋าไปเข้าครัวนำกันเห็ดแต่ดำพี่น้องจ้าเลี้ยวเข้ามาพูนะป๊าดดอกโอ้ดอกใหญ่ดอกแน่นพี่หมู่เพิ่นอยู่นำพี่พี่จ้าพี่น้องจ้าโอ้ป่านี่คักใส่บุงดอกนี่ได้บ่ดอกนี่เอาพี่น้องจ้าเพิ่นก็ยังแน่นอยู่คือเก่าเอาเห็ดแม่ไปซอยเห็ดอันนางฟ้ามาวังหันกำลังสิเมื่อก็เลยย่างเลาะเขามาเบิงพี่น้องจ๋าเห็ดแตรดำจ้ะเดี๋ยวสิเบิงทางในอีกหน่อยนึงพี่น้องจ๋าช่อนี่แต่เพิ่นเน่าแล้วพุนะดอกใหญ่คักช่อใหญ่พี่น้องจ๋าในนี่กระดงเห็ดแตรดำป๊าดเห็ดดอกบักใหญ่แต่ว่าเพิ่นคักแล้วพุนะพุนะพี่พี่น้องจ๋าพุ่นพุ่นอีกป๊าดอุ้ยอิวสร้างบ่มาพ้อก่อนหน้านี้แต่ว่าคันว่าพ้อก่อนหน้านี้ก็เก็บบ่ทันคือเก่าเฮ็ดหลายแฮงเดี๋ยวพุ่นพุ่นพี่น้องจ๋าป๊าดพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้กับพาคนน้อยมาเข้าครัวนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อิวสิเฮ็ดยำวุ้นเส้นเห็ดนางฟ้าเนาะลูกหลานเนาะอันพี่น้องจ๋ามื้อนี้กะจ้ะมื้อ
สวัสดีครับวันนี้จะมาอยู่ปะตะปุจิซู
อืม
ปะตะ
เออพี่น้องจ๋าเดี๋ยวอิวไปเอาเห็ดมาเดี๋ยวน้อง Dexter มาซอยล้างเห็ดจ้ามาเอาน้องบอกกับพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาเห็ด
Der skal
ดูแค่snakke med kamera.
Okay, kamera. Nu skal du tie lidt stille, fordi nu skal mor lige hente noget. Så nu Og det er sådan, at hun skal hente nogle svampe.
เย้เห็ดหยังนี่ลูก
Hit number one.
เห็ดนางฟ้า
Jeg kan bare ikke huske det. Ej, dem der elsker dem der.
อืมเห็ดแตรดำ
Hit der.
อืม เห็ดแตรดำ
Men jeg kalder dem mest bare for en trompet.
อืมเอาบาทนี่พี่น้องจ๋ามา
Hvad med den her?
อันเห็ดแตรดำก็ว่างลูกว่างอีกข้างหนึงมันจังบ่ทับกันครับผมไปว่างคนละทางอื
Vil du hjælpe? Vil du hjælpe lidt?
ม ครับอืมเบิ่งแต่ละ ช่อ
Og den var stor.
เอาออกเออว่าแม่นแม่สิได้อันเฮ็ดแหนมเห็ดอยู่บ่มื้อนี้ฮะเพราะว่าเห็ดหลายแหม่อยากลองซิมแหนมเห็ดแม่นค่อยๆลูกมันแตกเอาแม่เทเนาะอาเทเออป้าดเห็ดแม่จ้ะอืมขึงขังขึงขังคนซอยเห็ดแนวกินมื้อนี้จ้ะมื้อนี้สิยำวุ้นเส้น
Jeg skal lige varme mine fingre.
โอ้เห็ดมันหนาว <laughs> น้องเอาน้ำออกก่อนนะลูก
Jeg vil gerne vaske svampen.
ป้าดพี่น้องจ้าเบิ้ง นี่เดี๋ยวแม่ให้น้องอันล่างเดี๋ยวให้แม่ตัดขามันก่อนลูกนี่ใส่น้องให้พี่น้องเบิ้งดูชอนี่ให้พี่น้องเบิ้ง Du skal vise til kamera.
Skal den her?
อืม
Må jeg gerne lægge den ud?
ขับมาให้แม่ให้แม่เฮ็ดอันนี้ก่อนป้าดเบิ้งเนื้อเบิ้งเนื้อให้ให้กล้องเบิ้งดูให้พี่น้องเบิ้งพุ่นนะเนื้อมันแน่นคักจ้ะ
Må jeg gerne lægge den ud nu?
ครับผม
Det her, det er et vandfald.
อืมเฮ็ดไประบาดนี้เอาเร็วๆ
Jeg vil skal
แล้วเหรอครับน้อง Det kan jeg godt lige se, du gerne vil.
Fordi julegodter. De vil så gerne have nogle julegodter. Og tre. Så gå rundt i ring i din sæk, kugle, blæk, konfekt og lakridskonfekt.
Skal vi prøve?
Ja, sammen.
อืมมีดเขาป่า
Hvorfor kan vi ikke lave stykkerne lidt større?
Den skal være små. แม่สิเอาไปไปอันขั่วแล้วแม่สิเอามาแซมกับวุ้นเส้นโอ้ยมันบ่แล้วง่ายดอกลูกเอ้ย
Hvad for en er din yndlingsfarve?
อืมสีฟ้า
Så.
มีดปาดมือแม่เพิ่นแล่นไปหาอันพลาสเตอร์มาให้
Okay, måske
อืม
kan jeg godt.
อืมขอบคุณครับไปไปเบิ่งการ์ตูนไป อืมไปขอบคุณครับ เห็ดอันเดนมาร์กนี่เพิ่นสิเอาบ่ได้คือบ้านเฮาเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นแตกแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งเพิ่นสิเพราะว่าเนื้อเพิ่นแบบว่าเพิ่นเพิ่นแตกมันฉีกเอาบ่ได้คือจั่งบ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นนั่นเนื้อเพิ่นอ่อนแล้วเพิ่นก็คือจั่งเพิ่นกรอบจั่งซี้แหมจ้ะพี่น้องจ๋าอันเพิ่นก็เลยแบบว่าฉีกเอาบ่ได้คือจั่งคือจั่งบ้านเฮาเนาะอยู่เห็นเพิ่นอันผู้เพิ่นเฮ็ดแหนมเพิ่นฉีกเอาปึ๊บปึ๊บปึ๊บบึดเดียว แต่ว่าอันของเดนมาร์กนี่ฉีกเอาบ่ได้เพราะว่าคือจั่งว่าเพิ่นอ่อนแล้วเพิ่นก็กรอบจั่งซี้จ้ะอยู่ซี่อันคั่วเกลือคือเก่าเนาะจ้ะมื้อนั้นอันลาบกับคั่วแซ่บรอบนี้อันเว้าได้เต็มปากจ้ะพี่น้องจ๋าว่าความพยายามอยู่ไสความสำเร็จอยู่หั้นเนาะเพราะว่าอันย่างอ้อมป่าอยู่แล้วก็บ่แม่นว่าไปคุเทื่ออยู่ก็ได้คุเทื่อเด้อยู่ก็ย่างถือกระตาเปล่าเมื่อบ้านดูจ้ะพี่น้องจ๋ากะเนาะก็แล้วแต่ความความหมานมือหมานมือบ่หมานป๊าดดอกนี้เบิ่งพี่น้องจ๋าเบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งขาเบิ่งขาเพิ่นอืมน้องเล็กเตอร์อยากกินแกงเห็ดก็เลยสิได้แกงให้น้องนำแล้วก็ให้เพิ่นได้ซดร้อนๆ เพิ่นนี่เพิ่นมักจ้ำข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวกับปลากระป๋องก็อยู่ได้ อันนี้เป็นดอกน้อยๆอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นก็สิกึดๆนี่เพิ่นมักกรอบๆเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินเห็ดแต่ดำแต่ว่าเห็ดแต่ดำนั่นคันเอามาแกงนี่คือสิคักแล้วจ้ะนั่นเพราะว่าเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะอืมนี่เป็นแกงเห็ดของน้อง อิวเติมน้ำเข้าไปอีกจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าอิวอยากให้เพิ่นสุกคักๆเนาะเพราะว่าเห็ดคันบ่สุกนี่ห่วยกะสิยึงเนาะเจ็บท้อง <laughs> แล้วล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าแกงเห็ดยังล่ะ นี่ นี่พี่น้องจ๋าอืมโอ้ผักโหระพาจ้ะปลาจ้ะ
Eller i den lige lægge perlerne ned.
อืมยำวุ้นเส้นโอ้เล่นเฮ็ดหน่อย ดีแล้วดูคนไรที่ฟ้าวน้องใส่ให้มันถูกสีบ่ลูกหรือจั่งใด
Jeg lægger dem bare i dem forkerte.
อืม
Så det er bare fordi, der er ikke så mange i de,
อืม
dem, som man har heller nogen i. Det er derfor, jeg lægger dem her i.
ครับ มาจ้ะพี่น้องจ้าอยู่พาพี่น้องมาซิมเนาะจ้าเป็นยำวุ้นเส้นพี่น้องจ้ายำวุ้นเส้นอ่าเห็ดนางฟ้าแซ่บๆเลยจ้ะอันนี้ก็เป็นผักที่พอหาได้เนาะจ้ะจากอัน <laughs> ร้านไทยเดนมาร์กพี่น้องจ้ามาซิมนำกันกรอบๆเป็นหยังคือมายืนกินอยู่นี่วะติผู้บ่าวน้อยเพิ่นเบิ่งการ์ตูนป๊าดคือคำใหญ่แท้นางอืมอืมอืม คือเห็ดบางหันอยู่กินจนสิเบิด ซิมจนว่าสิเบิดแล้ว อืม อืม พี่น้องจ๋าเบิ่งเส้น อยู่มักกินเส้นเนาะจ้ะสิเป็นเส้นข้าวปุ้นหรือวุ้นเส้นได้เบิด อืม อืม
Mor, hjælp mig med at lukke.
จ้า หา
Du skal hjælpe mig med at lukke.
โอ้ยแซ่บ อืม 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 พี่น้องจ๋าคลิปนี้อิวก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้ากะสวัสดีปีใหม่พี่น้องจ๋าการรักษาสุขภาพเนาะแล้วก็อย่าลืมเนาะพี่น้องจ๋าเมาแล้วก็บ่ขับเนาะ เออมีลูกมีหลานก็ตักเตือนกันเนาะแม่เนาะขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าที่เขามาให้กำลังใจกันแล้วก็ขอให้ ทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า